ธรรมเทศนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา กัน เที่ยงคืน ที่ศาลามหานาวาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
มายโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลิอันทิวรังอายาจทาสันติทัสตาปรชักชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย อาตมาตั้งใจที่จะบรรยายธรรม เกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชีวี สืบต่อไป ท่านทั้งหลายก็ได้ฟังมาตามลำดับเป็น สองครั้งแล้ว คงจะได้ข้าวเงื่อนอะไรบ้าง พอสมควร อาตมาก็มีหน้าที่จะต้องพูดให้ครบทุกเรื่อง จะเก็บ ผู้ฟังจะเก็บเอาไว้ได้เท่าไรอย่างไรก็แล้วแต่ผู้ฟัง ผู้พูดก็มีหน้าที่จะเอามาพูดให้หมดจดครบถ้วน สิ้นเชิง ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังก็จะต้อง รับผิดชอบตัวเองว่ามันจะได้มากได้น้อย มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ในที่สุด คำที่ต้องการให้ถือเป็นหลักประจำใจติดใจติดปาก อยู่ก็คือ ธรรมชีวี แปลว่ามี ธรรมะเป็นชีวิตธรรมะอยู่กับชีวิต ชีวิตนี้ก็จะ เป็นชีวิตที่ มีค่า ที่สุดมีประโยชน์ที่สุด เรียกว่าเยือกเย็นที่สุด ไม่มีไฟ คือกิเลสซึ่งเป็นของร้อน พระนิพพานนะแปลว่าเย็น ภาวะแห่งความเย็นเพราะไม่มีไฟคือกิเลส ไม่ใช่ตัวจิตแต่เป็นภาวะอย่างหนึ่งซึ่งจิตจะรู้สึกได้ เมื่อจิตได้รับการอบรมดีถึงที่สุดแล้ว จิตนี้จะได้รู้สึกต่อภาวะอย่างหนึ่ง คือภาวะแห่งความเย็นเพราะไม่มีกิเลส เป็นภาวะที่มีอยู่ทั่วไปในที่ทุกหนทุกแห่ง พอใครทำจิตของตนให้เหมาะสม เท่านั้นแหละ มันก็จะได้รับ สิ่งนั้น ซึ่งมี ไว้ให้ทุกหนทุกแห่งเราก็มันรออยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ให้ทำ จิตให้ถูกต้อง ที่ไหนเมื่อไรก็ได้ แล้วก็จะได้ประสบกับภาวะแห่งความเย็น ที่เรียกว่านิพพานได้ นี่เป็นธรรมะสูงสุด สำหรับจะมีในชีวิต เราพูดว่าธรรมะชีวีมีชีวิตเป็นธรรมะมีธรรมะเป็นชีวิตธรรมะชนิดไหนล่ะ ที่จะมีให้กับชีวิตมีให้เป็นชีวิต ก็ธรรมะทุกอย่างที่เป็นความถูกต้องแล้วมันสูงสุดอยู่ที่ตรงไหน มันก็สูงสุดอยู่ตรงที่นิพพานที่เรียกว่านิพพาน มีพระบาลีกล่าวว่า นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอย่างยิ่งคือเป็นบรมธรรม บรมธรรมก็คือธรรมะสูงสุดธรรมะอย่างยิ่งในบรรดาธรรมทั้งหลายที่มีคุณค่า สำหรับ ที่ควรจะประสงค์แล้วก็ไม่มีอะไรจะยิ่งไปกว่าพระนิพพาน ท่านจึงกล่าวพระนิพพานว่าเป็นบรมธรรม คือเป็นธรรมะอย่างยิ่งเป็นธรรมะสูงสุด มันก็ควรจะมีธรรมะ ธรรมะสูงสุดเนี่ยมาอยู่กับชีวิต งั้นชีวิตก็จะเป็นชีวิตที่มีค่าสูงสุดตามไปด้วย ดังนั้นเราจะต้องรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่านิพพานนั้นให้เพียงพอ เป็นบรมธรรม แล้วก็จะได้เอามาสำหรับ ประกอบกันกับชีวิต ให้เป็นชีวิตสูงสุดดังที่กล่าวแล้ว คำว่านิพพานนิพพานนี่ เข้าใจกันไปตาม ที่ได้ยินได้ฟังมาต่างๆนานา จับต้นชนปลายไม่ค่อยจะถูก แต่ส่วนมากก็คิดว่า อีกกี่กับกี่กันก็ไม่รู้ตายแล้วอีกกี่ร้อยชาติพันชาติก็ไม่รู้จึงจะได้นิพพาน คนชนิดนี้หมดหวังหมดหวังที่จะเป็นธรรมชีวี เพราะเอานิพพานไปไหว้เสียไกลเกินไปจนกว่าที่จะมาเป็นคู่ กับชีวิตนี้ได้ ผู้ที่เป็นธรรมชีวีได้ก็ต้องมีนิพพาน มาอยู่ เป็นคู่กับชีวิตโดยแท้จริง ดังนั้นเรารู้จักพระนิพพานกันเสียถูกต้อง อย่าให้เป็นนิพพานที่ต้องรออีกกี่ร้อยชาติพันชาติกี่กัปกี่กัลป์นู่นเลย ให้เป็นนิพพานที่อาจจะมีได้เดี๋ยวนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ขอให้สังเกต ตั้งต้น ไปตั้งแต่ว่า เมื่อใดจิต มันร้อน ด้วยอะไร แล้วก็เมื่อใดจิตมันเย็นก็ด้วยอะไร เวลาไหนที่ว่าจิตมันร้อน เวลาไหนจิตมันเย็น ควรจะรู้จักสังเกต เอาจากจิตใจของตัวเอง ไม่มีใครรู้ได้เห็นได้แทนเราไม่มีใครมาบอกเราได้ หรือว่าใครๆก็รู้แทนใครไม่ได้จะบอกใครไม่ได้ นอกจากตัวเองที่จะรู้จักความเย็นความร้อนของตัวเอง โดยเฉพาะ เป็นความร้อนความเย็นแห่งจิตใจ ยังไม่มีใคร เคยทำประหลอดวัด ความร้อนความเย็นแห่งจิตใจ วัดกันได้เพียงเรื่องของวัตถุเช่นร่างกายเป็นต้น นั่นมันเป็นเรื่องร่างกาย เป็นเรื่องที่เป็นเปลือกเป็นชั้นที่เป็นเปลือกไม่ใช่คุณธรรมที่สูงสุด ที่ว่าจะเอามาให้อยู่กับจิต พูดอย่างอุปมาก็พูดว่าไอ้ร่างกายก็เป็นเปลือกของจิต จิตนี่ก็จะเป็นที่ปรากฏ แห่งความเย็นหรือความร้อน แล้วแต่ว่า มีการ ประพฤติกระทำกันอย่างไร ในชั้นแรกนี้จะพูดว่า เมื่อใดจิต ว่างจากกิเลส เมื่อนั้นจิตนี่ก็เย็นกิเลสก็คือราคะโทสะโมหะ หรือว่าโลภะโทสะโมหะ หรือว่าโลภะโกธะโมหะ ก็อยู่ในสามคำนี้ทั้งนั้นแหละคือราคะโทสะโมหะ นี่ท่านเปรียบเสมือนไฟเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วก็มีความร้อนแก่จิตใจ เหมือนกับไฟธรรมดาถ้ามาลนกับที่กายก็เป็นความร้อนที่กายนั่นไฟธรรมดาไฟข้างนอก เห็นกันได้ง่ายๆไม่เคยมีปัญหาอะไร เว้นจะได้โดยง่าย แต่ว่าไฟแห่งจิตใจเนี่ยมันคนละอย่างและมันต่างกันไปเสียทุกอย่าง คือมันยากที่จะรู้จักได้ ว่าเป็นไฟ บางทีก็เห็นเป็นไม่ใช่ไฟ เป็นของถูกใจไปเสียก็มี เช่นกิเลสเรื่องความโลภกิเลสเรื่องความกำหนัดรักใคร่นี่ ตามธรรมชาติก็เป็นไฟเหลือที่จะ กล่าว แต่คนก็กลับชอบกลับพอใจที่จะมีกิเลสชนิดนั้น มันก็คือพอใจไฟโดยที่ไม่รู้จัก ว่าเป็นไฟ ขอให้ท่านทั้งหลายสังเกตดูดีๆว่ามันมีอยู่ในอาการอย่างนี้หรือเปล่า ถ้ามันหลงผิดกลับกันเสียอย่างนี้ แล้วมันก็จะต้องเต็มไปด้วยไฟ ในอัตภาพนี้จะต้องเต็มไปด้วยไฟคือไฟแห่ง ราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ ก็ไม่มีบรมธรรม คือไม่มีนิพพาน ชีวิตนี้ก็ไม่เป็นธรรมชีวีได้ เพราะว่ามันไม่มีธรรมไม่มีบรมธรรม จะเป็นชีวิตที่มีธรรมะสูงสุดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีบรมธรรม